ออกไปเที่ยวเมืองรอง
ออกไปมองธรรมชาติ เที่ยวชัยนาทมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
เช็คอินสวนนกชัยนาทที่มีมากกว่านก
เพราะเขามีกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีอีกัวน่า มีปลาด้วยนะ
แหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะกับทุกคนจะมาเป็นคู่ มาเป็นแก๊ง หรือยกมาทั้งครอบครัวก็สนุก สวยมาก
เช็คอินวัดธรรมามูลวรวิหาร มาพิชิตเนินเขา ห้าร้อยหกสิบห้า ขั้น
สวยมาก นมัสการวิหารพระนาค ไหว้พระ ปิดทองหลวงพ่อธรรมจักรเสริมสิริมงคล
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค
เช็คอินวัดพระบรมธาตุวรวิหาร วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง
สักการะพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ในเจดีย์พระบรมธาตุ เช็คอินวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตามรอยหลวงปู่สุข พระเกจิชื่อดัง สักการะขอพรเสริมโชคลาภ
เช็คอินวัดมหาธาตุ วัดเก่าแก่ริมฝั่งแม่น้ำน้อย ที่มีกลิ่นอายของดินแดนประวัติศาสตร์
กราบหลวงพ่อใหญ่ที่ประดิษฐานในวิหารเก้าห้อง อายุกว่า เจ็ดร้อย ปี เช็คอินโรงพักเก่ารศหนึ่งร้อยยี่สิบ อาคารสมัยรัชกาลที่ห้าทรงปั้นหยา ยกใต้ถุนสูงอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
เช็คอินวิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์ม แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์สมัยใหม่ มีผักสด ผลไม้ออร์แกนิก รดน้ำผักสุดชิค ด้วยระบบสั่งการด้วยเสียงนวัตกรรมใหม่ Hey Google เปิดน้ำโดมเล็ก
ที่พักสุดชิล กิจกรรมสุดคูล ขับ เอ ที วี ชมวิว
ล่องแพไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ก็ฟิน
ขับเจ็ตสกีก็โดน
ริเช่ฟาร์มยินดีต้อนรับ
เช็คอินร้านละเมียด ตลาดโพนางดำ ต้นตำรับความอร่อยขนมหน้างากุยหลี ของดีที่มีหลายรสชาติ
ทุเรียนก็ฟิน ถั่วก็อร่อย แถมมีไส้มะตูมที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดชัยนาทอีกด้วย เช็คอินเฟรนคาเฟ่ กาแฟกลางทุ่ง เอาใจสายรักธรรมชาติ
สดชื่นไปกับน้ำส้มโอขาวแตงกวา สินค้า จี ไอ
จิบกาแฟกลางทุ่งนากว้าง นั่งก็ชิล เซลฟี่ก็เพลิน แวะมาเช็คอินถิ่นชัยนาท
เมืองรองที่อยากให้ลองออกมาเที่ยว
เที่ยวชัยนาทมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
เที่ยวชัยนาทมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด